ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านว่าเท่านะคะ สวัสดีค่ะผู้อำนวยการค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้อำนวยการนะคะ แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมรู้จักสักเล็กน้อยนะคะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมนายเสกสินไทยภักดีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านว่าเท่า ตำบลภูเรนคาอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิครับ ประวัติในการทำงานรับราชการครู มา ยี่สิบ ปี ก่อนที่จะมารับตำแหน่งผู้บริหาร โรงเรียนบ้านห้วยหวายตำบลลุ่มชี สี่ ปี แล้วก็มาที่โรงเรียนบ้านว่าเท่าอีกสองปีครับ
ก็มีประเด็นมาขอสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการนะคะ อยู่สามประเด็นหลักๆเลยนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับภาวะผู้นำด้านวิชาการนะคะ ซึ่งประเด็นที่หนึ่งนะคะ ท่านผู้อำนวยการมีแนว ในการบริหารงานวิชาการในโรงเรียนยังไงบ้างคะ
โรงเรียนบ้านว่าเท่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเก้าคน เป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกล และก็มีงบประมาณในการบริหาร ไม่เยอะ ทางนั้นการบริหารงานก็จะผ่านกับคณะคุณครูไม่ว่าจะเป็น ทางด้านต่างๆงานวิชาการ เราก็จะมีการพูดคุยกันโดยให้แต่ละคุณครูได้มีโอกาสไปเยี่ยมบ้านนักเรียนศึกษาเด็กเป็นรายกรณีเพื่อนำมาพัฒนา การจัดการเรียนการสอนภายในห้องเรียน โดยคุณครูจะทราบถึงปัญหา ของนักเรียนแต่ละบุคคล ก็นำมา บูรณาการจัดการเรียนการสอน ทำให้นักเรียน ได้ถูกการพัฒนา ครบทุกด้านครับ
ประเด็นที่สองนะคะในการบริหารงาน วิชาการนะคะท่านผู้อำนวยการมีการสื่อสารกับผู้ใต้บังคับบัญชายังไงคะเพื่อที่จะให้มีการเข้าใจที่สื่อสารที่ตรงกันค่ะ
การสื่อสารกับคณะคุณครูโรงเรียนขนาดเล็ก ก็ไม่ยากนะครับ ก็มีการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการผ่านช่องทางดิจิตอลนะครับ แอปพลิเคชัน ไลน์ และการนั่งรับประทานอาหารร่วมกัน หรือจะเป็นการ พี แอล ซี ในกลุ่มงานต่างๆและการ พูดคุยกัน หลังจากเคารพธงชาติทุกเช้า และก่อนกลับบ้าน เลิกเรียนของนักเรียน เราก็จะมีการพูดคุยในแต่ละวันเพื่อจะนำมา แก้ปัญหาสำหรับนักเรียน ทุกชั้นไปครับ
ค่ะและประเด็นสุดท้ายนะคะประเด็นที่สามการบริหารงานเชิงวิชาการนะคะส่งผลต่อความสำเร็จของโรงเรียนขนาดเล็กยังไงบ้างคะ
ความสำเร็จของการบริหารงานโรงเรียนขนาดเล็ก น่าจะขึ้นอยู่กับผู้บริหารและคณะคุณครูให้ความร่วมมือกันในการบริหารงานในการดูแลนักเรียนทุกคน ให้มีความเสมอภาคกัน ให้มีความรู้ความสามารถตรงตาม ความประสงค์ตรงตามพฤติสมรรถนะของผู้เรียนครับ ความสำเร็จ ทางวิชาการของโรงเรียนขนาดเล็กน่าจะขึ้นอยู่กับความร่วมมือของผู้บริหารและคุณครู ทำให้ นักเรียนเกิดสมรรถนะ ของผู้เรียนครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเสกรินไพภักดีนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านว่าเท่านะคะที่ได้ให้แนวคิดภาวะผู้นำทางวิชาการนะคะในการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กขอขอบพระคุณค่ะ